What time do you usually wake up? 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 คุณมักจะตื่นนอนเวลากี่โมง ถ้าส่วนใหญ่เวลาตื่นนอนของเราคือเจ็ดโมงเช้านะครับ เราก็จะตอบว่า I usually wake up at seven morning. I usually wake up seven morning. ปกติแล้วฉันจะตื่นนอนเวลาเจ็ดโมงเช้า อย่างบางคนอาจจะตื่นสายนะครับ ตื่น สิบ โมง เราก็จะตอบว่า I usually wake up at ten morning. I usually wake up at ten morning. ฉันมักจะตื่นนอนตอนเช้าตอน สิบ โมงเช้านะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอนเวอร์พูดมา หนึ่งพัน ประโยค หมวดชีวิตประจำวันครับ